สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะรีบพาไปอัปเดตราคาเนาะเพราะว่าวันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีทั้งข่าวดีและมีทั้งข่าวร้ายนะครับผมที่จะต้องมาแจ้งเนาะโอเคก่อนอัปเดตราคาขอบอกนิดนึงว่าวันอาทิตย์อย่าลืมไปเจอกันในไลฟ์สดนะจะไลฟ์ใน YouTube กับ Facebook พร้อมกันเลยนะครับผมแล้วก็ฝากเข้าไปติดตามด้วยนะ จะเอาข่าวดีข่าวร้ายก่อน เอาเป็นข่าวเอาข่าวร้ายก่อนเลยเนาะเปิดเลยข่าวร้ายแรงๆกันเนาะวันนี้น้ำมันพืชลงเก้าสิบบาทต่อปี๊บ บึ้บเลย นะแต่ว่าข่าวดีเศษเหล็กมีการปรับขึ้นราคาทุกรายการนะครับงั้นเพื่อไม่ให้มันดาวเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นข่าวดีก่อนเลย สำหรับวันนี้นะครับผมเหล็กหนาเอ๊มีการปรับขึ้นมานะครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้เหล็กหนานะครับหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละเก้าบาทห้าสิบจนถึงที่สิบเอ็ดบาทห้าสิบนะราคาเพิ่งปรับขึ้นมานะสิบเอ็ดบาทห้าสิบคือตัวไหนคือตัวนี้เลยครับ เหล็กแผ่นตัดจากโรงเลเซอร์แบบนี้นะครับผมเนาะนี่เหล็กแผ่นตัดแบบนี้นะครับจัดมาได้เลยนะครับโลละสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะครับผมปรับขึ้นมาทุกตัวตัวละห้าสิบตังค์นะนอกจากเหล็กหนาจะปรับแล้วนะครับพวกตระกูลเหล็กบางนะครับก็ปรับขึ้นด้วยนะเหล็กบางปรับขึ้นไปเป็นเจ็ดบาทนะครับผมพวกกระป๋องกาแฟปรับขึ้นไปเป็นสี่บาทนะฮะแล้วก็อลูซิงค์ปรับขึ้นไปเป็นหกบาทห้าสิบนะครับปรับขึ้นทุกรายการเลยก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับเช้าวันนี้นะครับผมเนาะ สำหรับพลาสติกนะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านนะไม่ว่าจะเป็นพวกตระกูลแบบนี้อันนี้เป็นตระกูล พี พี นะครับผม พี พี พวกเป็นเบอร์ห้านะครับผมเนาะเป็น พี พี แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวกตระกูลเบอร์สองนะครับพวกอันนี้จะเห็นบ่อยไม่ว่าจะเป็นพวกแชมพูสบู่น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับวันนี้พลาสติกรวมหน้าร้านนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับผมตอนนี้พลาสติกเริ่มนิ่งแล้วนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้านตอนเช้าเนาะต้องบอกว่าวันนี้ฝนตกอีกแล้วนะครับผมเนาะก็ฝากนิดนึงว่าร้านเรานะครับผมเปิดทำการนะครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์หยุดทุกวันอาทิตย์นะครับผมเนาะร้านเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับผมเนาะอันนี้ก็บรรยากาศฝนตกยามเช้าเนาะวันนี้ประมาณแปดโมงครึ่งนะครับผมเนาะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวพามาดูที่เนมกระป๋องกันสักหน่อยดีกว่า วันนี้นะครับผมพวกกระป๋องอลูมิเนียมแบบนี้นะครับผมวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละนะครับสี่สิบสองบาทสี่สิบสองบาทนะครับแล้วก็รายการต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของหมวดกระดาษครับผม สำหรับหมวดกระดาษในวันนี้นะครับผมตระกูลกระดาษแข็งแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทยี่สิบนะครับผมสามบาทยี่สิบนะแล้วก็ต่อมาถ้าเป็นตระกูลกระดาษสีๆแบบที่คุณเห็นอยู่ในกองนะครับผมแบบนู้นนะฮะกระดาษสีๆแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทห้าสิบนะครับสองบาทห้าสิบเนาะแล้วก็ที่สำคัญขอฝากตัวนี้นิดนึง ตัวนี้มันจะไม่ขายไม่ได้ขายรวมกับพวกกระดาษย่อยนะตัวนี้เขาจะเรียกกันว่ากระดาษฟางนะครับผมพวกกระดาษกระบองแบบนี้นะพวกนี้เนี่ยหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบตังค์นะครับผมนะรายการต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูในหมวดของขวดเพชรครับ สำหรับขวดเพชรใสในวันนี้นะครับผมเนาะนี่สเปคแล้วเราก็คือไม่ต้องเปิดฝาไม่ต้องกรีดฉลากนะครับวันนี้เพชรใสนะครับราคานะครับอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับเพชรใสนะเพชรใสแนวโน้มเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญฝากนิดนึงว่าสำหรับเพชรสกรีนแบบนี้นะครับหน้าร้านจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทแต่ถ้าลูกค้านะครับทำการเอามีดคัตเตอร์นะครับกรีดนะครับที่หมึกที่สกรีนบนขวดออกตรงนี้นะครับแล้วเอาใสๆตรงนี้ไปขายรวมกับเพชรใสได้นะครับผมน่าจะขายได้ราคาต่างกันประมาณ หกเจ็ด บาทนะถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็มาถึงวันนี้ ข่าวร้ายของวันนี้นะครับผมเนาะ อันนี้คือที่ติดมือนะต้องบอกก่อนว่าไอ้ล็อตที่ล็อตที่แล้วเนี่ยเราส่งทันอยู่แต่ล็อตนี้คือล็อตติดมือแล้วนะครับผมเนาะกี่ติดมือกี่ปี๊บเนี่ยแปดสิบสองสิบห้าติดมืออยู่สิบห้าปี๊บนะครับผมแล้วก็ตังหายไปปี๊บละเก้าสิบบาทนะครับก็พอสมควรนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็การค้าก็มีขึ้นมีลงกันบ้างนะครับอ่ะน้ำมันพืชหลังจากที่ทอดประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับจะพูดเหมือนเดิมซ้ำๆว่าห้ามเททิ้งเด็ดขาดให้กรองตะกอนอย่าให้มีน้ำผสมอย่าให้เป็นไข่นะครับแล้วก็กรอกใส่ปี๊บมาให้เต็มปี๊บได้เลยวันนี้นะครับน้ำมันพืชหน้าร้านนะครับผมเต็มปี๊บขายพร้อมปี๊บจะอยู่ที่ปี๊บละสามร้อยหกสิบบาทนะครับผมสามร้อยหกสิบบาทนะครับแต่ถ้าไม่มีปี๊บก็สามารถที่จะใส่ขวดใส่แกลลอนมาได้ก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบแปดบาทนะครับต้องบอกก่อนว่าน้ำมันพืชเนี่ยช่วงนี้ราคามันเริ่ม down ลงมาเนื่องจากว่าตัวราคาวัตถุดิบของไบโอตระกูลไบโอดีเซลไบโอเจ็ตเนี่ยมันเริ่มปรับ down ลงมาแล้วเนาะแล้วก็ถ้าสังเกตดูนะครับตัวยุตัว cooking oil เนี่ยตอนนี้ปี๊บใหม่เนี่ยก็เริ่ม down ราคาลงมาด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับก็เข้าสู่สภาวะปกติเนาะแต่ถามว่าราคาต่ำไหมยังไม่ต่ำมากยังได้อยู่ยังได้อยู่นะฮะ สำหรับหมวดต่อมานะครับผมจะเป็นหมวดของกระป๋องเหล็กนะครับกระป๋องเหล็กหรือกระป๋องที่แม่เหล็กดูดติดกระป๋องกาแฟแบบนี้นี่เราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับผมนะสำหรับกระป๋องกาแฟแบบนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทแต่อย่าลืมที่จะเอาห่วงตัวนี้แกะแยกออกมานะครับเพราะห่วงตัวนี้เป็นห่วงอลูมิเนียมจะขายตัวห่วงนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสองบาทนะครับผมยี่สิบสองบาทนะครับพาไปเดินดูหลังบ้านกันสักหน่อยหนึ่งเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะเป็นหมวดหลังบ้านนะครับวันนี้พี่กิ้งทำอะไรเอ่ยพี่กิ้งกำลังฟันน้ำเกลือน้ำเกลือแบบนี้สามารถขายได้นะครับผมแบบนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะหรือว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่มีการตัดจุกออกมาแล้วนะครับผมก็ มีราคาพิเศษให้นะครับพี่กิ้งผมขออนุญาตขอจุกยางสักอัน นี่ ตัวนี้คือตัวที่ต้องเอาออกนะครับคือพวกจุกยางแบบนี้เนาะปกติแล้วเนี่ยจะมีจุกยางแบบนี้ที่ต้องเอาออกเพราะไม่สามารถขายได้นะครับแต่มันจะมีพวกห่วง ที่มันเป็นอลูมิเนียมตัวนั้นสามารถขายได้ตามปกติเลยนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบสองบาทนะตัวห่วงที่ของน้ำเกลือนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น
คัดพีใสกับพีขาว
ตระกูลพีใสละ อันนี้กำลังจะคัดพีใสอันนี้มันคัดแล้วนี่ครับป้านอม
นี่ไงคะอันนี้จะเป็นพีขาวซึ่งมันปนกันอยู่ที่ว่าพี่พรเอาไปทำปนกันมา
อ๋อยังปนมา อืมโอเคอันนี้เป็นการกระบวนการคัดแล้วเนาะกำลังจะคัดพวกตระกูลพีพีใสกับพีพีขาวนะครับผมเนาะที่ลูกค้ามีถามเข้ามาว่า พี พี จะต้องคัดเนื้ออะไรบ้างพลาสติกคัดกี่เนื้อนะครับผมจะบอกว่าพลาสติกเนี่ยเป็นสินค้าที่ค่อนข้างซับซ้อนมากเลย
เอาเอาไปฟันจุกฟันอะไร รียบร้อยแล้วเราก็มาคัดแยก
นี่ฟันจุกไปแล้วแล้วก็คัดแยกแล้วอย่างพวกตระกูล พี พี เนี่ยมันก็จะมีคัด P ใส P ขาว P แดง P อะไรอีกอะโอ้โหเยอะเลย พี พี ดำอย่างนี้เยอะแยะมากมายอันนี้เฉพาะตัวพลาสติกเหนียวนะพลาสติกกรอบวุ่นวายกว่านั้นอีกพลาสติกกรอบคัดกี่เนื้อครับมันนอมประมาณสิบกว่าเนื้อ
ค่ะ
แล้วก็ต้องแยกสีอีก
S มี High
เอ บี เอส High พี เอส
S
เอ่อ High ที วี อะไรอะ เอ บี เอส อะไรโครงอะไรสักอย่างโอ้เยอะแยะมากมาย จริงๆก็น่าทำคอนเทนต์เหมือนกันนะสำหรับหมวดพลาสติกเนาะ สำหรับในหมวดของสายยางนะครับผมก็จะมีสองราคาเนาะตัวนี้จะเป็นสำหรับสายยางอ่อนหรือสายยางขาวนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นหมวดของสายยางเขียวสายยางเขียววันนี้จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทห้าสิบเนาะต้องบอกก่อนว่าสายยางพวกนี้นะครับขั้นตอนในการขายนะค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับผมก็คือขอเงื่อนไขง่ายๆเลยไม่ ไม่โดนเปลวไฟนะครับผมถ้าเกิดสายยางเนี่ยถ้าเขาโดนความร้อนหรือโดนเปลวไฟมันไหม้มาเป็นเป็นเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยมันจะไม่สามารถขายได้นะครับผมเนาะสำหรับในเงื่อนไขของสายยางนะต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกราง พี วี ซี สีขาวแบบนี้นะครับผมราง พี วี ซี สีขาวเนาะไม่ว่าจะเป็นรางแบบนี้หรือจะเป็นประตู พี วี ซี แบบนี้นะครับจะราคาเดียวกันนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งบาทนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูในหมวดของตระกูลท่อ พี วี ซี พวกที่เป็นสีฟ้าสีเหลืองกันบ้างนะครับว่าวันนี้แต่ละรายการราคาเท่าไหร่นะครับผม สำหรับ พี วี ซี ในวันนี้นะครับผมพวกตระกูล พี วี ซี สีฟ้าแบบนี้นะครับวันนี้ท่อฟ้ากับท่อต่อต้องบอกก่อนนะว่าท่อฟ้ากับท่อต่อเนี่ยร้านเราจะเป็นราคาเดียวกันนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทนะครับผมกิโลกรัมละสี่บาทสำหรับ พี วี ซี สีฟ้าเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นพวก พี วี ซี สีเหลืองแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทสำหรับสีเหลืองนะแล้วก็สีเทาเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ เอ่อหนึ่งบาทนะครับผมต้องบอกก่อนว่า พี วี ซี เนี่ยจะเหมือนกับตัวสายยางเลยเนาะคือห้ามโดนในเรื่องของความร้อนหรือเปลวไฟมานะครับเพราะถ้าเกิดมันไหม้ไฟมาเนี่ยจะไม่สามารถขายได้นะครับผมสำหรับหมวด พี วี ซี กับสายยางนะครับผมแล้วก็จะมีสินค้าอื่นอีกที่สามารถขายได้นะยกตัวอย่างเช่น รองเท้าบูทที่เป็นกลุ่ม พี วี ซี ตัวนั้นก็สามารถขายได้นะครับผมก็สามารถขายได้นะครับโอเคขอแวะมาที่หมวดขวดเบียร์นิดนึงนะฮะเพราะมีลูกค้าถามมาเนาะเริ่มจากเบียร์ช้างนะครับ วันนี้นะครับผมเบียร์ช้างนะใส่ลังมานะครับจะอยู่ที่ลังละสิบห้าบาทสำหรับเบียร์ช้างนะครับผมต่อมาก็จะเป็นพวกลีโอนะครับขวดลีโอวันนี้จะอยู่ที่ลังละสิบ สิบบาทนะครับลังละสิบบาทเนาะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้ายังไม่ค่อยทราบว่าสามารถใส่ลังมาขายได้ก็จะเป็นตระกูลลีโอ number eight นะครับผมแบบนี้ นี่ number eight แบบนี้จะสามารถขายได้เหมือนกันเนาะจะอยู่ที่ลังละหกบาทนะครับลีโอ number eight ต่างยังไงอยากให้ดูตรงนี้นะฮะอันนี้สำคัญมาก การลูกค้าเข้าใจผิด นี่นะครับ ตัวลีโอที่ราคาแพงกว่าจะเป็นขวดลีโอรุ่นเก่าแบบนี้นะครับผมส่วนตัว number eight เนี่ยหรือที่มันมีการปั๊มนูนนะครับที่เขียนว่าสิงห์ไว้บนขวดลีโออย่างนี้นะตัวนี้จะราคาหกบาทนะครับผมเพราะตัวนี้จะเป็นราคาเดียวกับขวดสิงห์แต่ตัวนี้จะมีราคาแพงกว่าที่เป็นขวดลีโอนะครับอย่าลืมแยกออกจากกันนะเพราะว่ามีลูกค้าบางท่านที่ใส่ลังรวมกันมานะครับต้องบอกก่อนว่าใส่ลังรวมกันมาไม่ได้นะครับให้ทำการแยกลักษณะขวดด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับในราคาตัวไหนที่ผมไม่ได้พูดออกไปนะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถเข้าไปติดตามได้ที่หน้าเพจ Facebook นะครับผมเนาะ Facebook YouTube TikTok ไอ จี Instagram นะครับผมทุกอย่างจะเหมือนกันเลยเนาะก็คือ ซี ดับเบิลยู รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับผมนะก็ฝากเข้าไปติดตามในทุกช่องทางของเราด้วยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกตั้งที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดนะครับแล้วก็ลูกค้าของเราที่ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลเพราะถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกผมมีบริการรถบริการเรื่องคนออกไปจัดเก็บให้นะครับผมแล้วก็ขนมาชั่งที่ร้านแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีให้นะครับผมแล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะว่าน้ำมันพืชน่ะวันนี้มันเพิ่งปรับเมื่อคืนนะครับแจ้งลงมานะครับปรับลงมาเก้าสิบบาทนะครับผมแล้วก็ ฝากติดตามราคาด้วยนะครับก็จะหมั่นอัปเดตราคาที่เป็นปัจจุบันเสมอนะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปนะครับวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับ